สวัสดีค่ะทุกคนยายต้อยรวมคลิปนะคะรวมคลิปของกินอร่อยอร่อยนะคะ น่ากินไหมคะทุกคนมาอร่อยอร่อยแซ่บๆกับยายต้อยนะคะ รวมคลิปของกินอร่อยอร่อยแซ่บๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม และติดตามเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณจากใจจริงค่ะ รักๆเลิฟๆทุกคนค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณมากๆมาอร่อยแซ่บๆยายต้อยนะคะ ยายต้อยก็รวมคลิป ของกิน อร่อยอร่อยแซ่บๆมาอร่อยแซ่บๆกับยายต้อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายต้อยด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ยายต้อยด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ยายต้อยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆรักๆเลิฟๆทุกคนนะคะ มากินของกินอร่อยๆค่ะเป็นต้มเค็มฟักกับยายต้อยนะคะ สีไม่สวยเพราะว่าไม่มีซีอิ๊วใส่นะคะ แต่ก็อร่อย เปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆนะคะต้มเค็มฟัก ขาดซีอิ๊วสีไม่สวยแต่ก็อร่อยนะคะทุกคนกินด้วยกันนะคะ ทอดปลาเห็ดทอดปลาเห็ดค่ะ ไม่รู้จะกินอะไรก็กินแค่นี้นะคะ ทอดปลาเห็ดอร่อยอร่อยมากินกับยายต้อยนะคะ